Is.
เจียฮาวสวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักของครูนะคะกลับมาพบกันในรายวิชาภาษาจีนอีกแล้วกับเราชื่อหมิวนะคะ สำหรับในวันนี้เนี่ยเราชื่อก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนเนื้อหาในแบบเรียนในบทที่สองจบในวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาทำในแบบฝึกหัดกันนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาก่อนแล้วเปิดไปในบทที่สองเราจะมาดูกันนะคะว่าเราชื่อได้สอนอะไรไปบ้าง อ่ะเราทบทวนก่อนเราชื่อได้สอน ทั้งคำศัพท์ใช่ไหมคะคำศัพท์ก็คือจะขึ้นหน้าจอแล้วอ่ะ how ดีใช่ไหมคะ go สุนัขอ่าเราคือสอนไปแล้ว how แปลว่าดี go แปลว่าสุนัขนะคะ จากนั้น หนิวก็คือวัวนะคะหนิวก็คือวัว แล้วก็คำศัพท์อีกสามคำก็คือพาว วิ่งโถก็คือศีรษะใช่ไหมคะ แล้วก็ฉิวก็คือ ลูกบอลนะคะลูกบอลกลมๆนั่นเอง อ่ะ อันนี้ครั้งที่แล้วนู่นเลยใช่ไหมเราชื่อให้นักเรียนทำไมคะ ออกเสียงใช่ไหมคะแล้วก็ให้เขียนคำแปลเนาะ อันนี้เด็กๆทำแล้วแล้วก็เป็นอันนี้เราชื่อให้แปลใช่ไหมคะให้แปลเขียนแปลแล้วส่งมาให้เราชื่อทางไลน์ในครั้งที่แล้วจำได้ไหม จำได้นะคะเก่งมาก อ่ะแล้วก็วันนี้เราทบทวนคำศัพท์นิดนึง โกก็คืออะไรลูกโกแปลว่าสุนัขใช่ไหมคะหนิวก็คือวัวนะคะวัว โถศีรษะถงเสียเมินก็คือ นักเรียนทั้งหลายใช่ไหมคะนักเรียนทั้งหลาย นักเรียนทั้งหลายในที่นี้ก็คือนักเรียนหลายๆคนใช่ไหมคะนักเรียนหลายๆคนเนาะอ่ะ โอเค ในวันนี้นะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียน ครั้งที่แล้วหน้านี้เราเรียนไปหมดแล้วเนาะหน้านี้เรียนแล้ววันนี้เราเปิดหนังสือเรียนหน้าที่สิบเจ็ดค่ะหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ หน้าที่สิบเจ็ด อ่ะ ก็จะเจอกับอะไรเอ่ย ขอซูมนิดนึงนักเรียนจะได้เห็นชัดนะคะ หน้าที่ อ่า สิบเจ็ดก็จะเป็นอะไรคะ จะเป็นให้นักเรียนฟังแล้วก็วงกลม เสียงที่ได้ยินให้ถูกต้องใช่ไหมคะนักเรียนอ่า พร้อมแล้วหรือยังให้นักเรียนหยิบดินสอขึ้นมาค่ะดินสอขึ้นมา ถ้านักเรียนได้ยินเราจะพูดคำไหนในข้อนั้นๆให้นักเรียนวงกลมนะคะวงกลมนะคะ พร้อมไหมเราจะนับหนึ่งถึงห้า แล้วทำพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าครบแล้วนะคะครบแล้วให้นักเรียนเปิดมาแล้วก็มาเจอในเริ่มในข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะอ่าเราซื้อขอหยิบดินสอของเราชื่อก่อน อืม ได้แล้วได้ดินสอแล้ว อ่าเราชื่อจะพูดนะคะพูดก่อนนักเรียนวงนะคะวงเลย ข้อหนึ่งเราชื่อพูดว่า how how อ่า how คืออะไร คืออันไหน วงเลยค่ะ how คืออันไหนคะ มองเห็นไหม ดูในหนังสือหน้าได้เลยหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ how คืออันไหนวงเลย หนึ่งอันเท่านั้นนะไม่ใช่วงสองอันนะคะวงสองอันให้ผิดเลยนะคะ how คือไหนวงเลยค่ะ ต่อไป เหมา เหมา เหมาคืออันไหน เหมาคือไหนคะ วงเลยนะคะวงเลยวงอันเดียวนะคะนักเรียนอย่าวงหลายอันนะ ต่อไปข้อสาม โค โค โคคืออะไรคืออันไหนคะวงเลยค่ะ ต่อมาข้อสี่ค่ะ โถ โถ อ้าวโถคืออันไหน ต่อมาข้อห้า ลิ้ว ลิ้วอ่าลิ้วคือลิ้วคือ คืออะไรลิ้วคือไหน ข้อสุดท้ายข้อหกหนิว หนิวอ่าหนิวคือไหนคะวงเลยค่ะ วงแล้วใช่ไหม จากนั้นนะคะ เราเรียนวงเสร็จแล้วเราชื่อก็จะทำไม เฉลยสิคะว่าถูกหรือเปล่า นักเรียนบางคนบอกว่าเราชื่อขาเราชื่อจะเฉลยทำไมถ้าเกิดหนูทำเอาหนูทำแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ สมมุติว่ามีเพื่อนที่ไม่ได้ทำแล้วก็มารอฟังเฉลยทีหลังเราชื่อหนูก็เสียเปรียบสิคะใช่ไหมเป็นเรื่องของการอะไรคะการฝึกค่ะนักเรียน การฝึกว่าอ่ะถ้าเราทำด้วยตนเองก่อนที่เราจะเฉลยเราก็จะเป็นอะไรคะเป็นคนที่เก่งใช่ไหมคะเป็นคนที่เก่งแต่ถ้าใคร รอที่เราชื่อเฉลยอย่างเดียวแบบนี้ไม่น่ารักนะคะ นักเรียนไม่น่ารักเลย แล้วจะทำให้เราทำไมด้วย เราไม่สามารถฟังได้รู้เรื่องเลยทำไม่ถูกเลย ไม่ว่าจะในห้องเรียนหรือว่าในออนไลน์นะคะ นักเรียนถ้าเราชื่อบอกว่าให้ทำก็ต้องทำไปพร้อมกับเราชื่อไม่ใช่รอที่เราชื่อจะเฉลยก่อนแล้วค่อยทำนะคะ นักเรียนแบบนั้นไม่น่ารักนะคะ มันก็จะทำให้เราทำไม เรียนไม่รู้เรื่องด้วยทำเองไม่เป็นเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์เนาะ อ่ะข้อแรกเราจะเฉลย ถ้านักเรียนถูกติ๊กถูกไปด้วยนะคะ ถ้าผิดก็ผิดนะคะ ให้กากบาทเลยว่าผิด โอเคไหม ถ้าไม่มีร่องรอยการเขียนว่าถูกหรือผิด เราชื่อแสดงว่านักเรียนลอกแล้วนะ ถูกไหมอืม โอเค ข้อหนึ่งเราชื่อบอกห่าวคือไหนคะ คือนี้อ่ะห่าวงอันนี้ใช่ไหม ต่อไปข้อสองเราชื่อบอกเหมาเหมาคือไหนคะ อ่า อันนี้เราชื่อพูดว่าเหมาคืออันนี้ ถ้าอันนี้เป็นเหลานะคะ ข้อสามโคโคคือไหนคะ คืออันนี้เนาะ ถ้าเป็นอันแรกอ่านว่าโมนะคะ ข้อสี่อ่า ข้อสี่โถ โถคือไหน คืออันนี้นะคะ ถ้าอันหลังอ่านว่าโหนะคะ โห ต่อมาข้อห้าลิ่ว อ่า ลิ่วคือไหน ลิ่วก็คืออันนี้ ถ้าเป็นอันแรก อันแรกอันนี้อ่านว่าซิ่วนะคะ ซิ่วนะ ต่อมาข้อหกหนิว อ่า หนิวคือไหนคะ คืออันนี้นะคะ อันนี้ถ้าอันนี้อ่านว่าฉิวนะคะ นักเรียน อ่า โอเคเนาะ อันนี้คือที่เราจะเฉลย ถ้าสมมุติว่าใคร เอ่อ ตรงกับชื่อเดะเลย ก็ตรวจถูกทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เครื่องหมายถูกทั้งหมดเลย แต่ถ้าบางอันผิด บางอันถูก นักเรียนขีดตามความจริงนะคะ ขีดตามความจริงนะ รู้ไหม ขีดตามความจริงนะคะ ไม่ใช่ เอ่อ ถูกก็คือถูกหมดเลย ผิดก็ ถ้าผิดหมดก็ ก็เขียนมาว่าผิดหมดเลยนะคะ ขีดกากบาทมานะ ถ้าถูกหมดก็คือถูกตามเราชื่อ แต่ถ้าผิด ผิดบางข้อก็คือดูว่าอันไหนผิดก็กาผิด อันไหนถูกก็ให้ถูกแบบนี้นะคะ โอเคนะ ต่อมา อันนี้นักเรียนก็เขียนตามเส้นประนะคะ เขียนตามเส้นประให้บรรจงสวยงามนะคะ ให้บรรจงสวยงาม แล้วมาถึงอันนี้นะคะ อันสุดท้ายอันนี้เนาะ อ่า อันนี้ในหน้าที่สิบแปดค่ะ หน้าที่สิบแปดนะคะ นักเรียนเปิดมาหน้าที่สิบแปดเลย อ่า เราชื่อขออนุญาตขึ้นจออันนี้ดีกว่าเนาะ จะได้มองเห็นชัดๆนะคะ อ่า หน้าที่สิบแปดของเราชื่อนะคะ หน้าที่สิบแปดของเราชื่อนะ ก็จะเป็นเอ่อเป็นตัวเลขใช่ไหมคะ เป็นตัวเลขเป็นการ เอ่อนับซิว่าเลขต่อไปจะเป็นเลขอะไรใช่ไหมคะ เด็กๆ อ่าดูนะ อาชื่อขอเอาเมาส์เราชื่อสีแดงก่อน อ่าสีแดงมาแล้ว ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เป็นขั้นตอนการทำเราชื่อยังไม่ได้สอนนับ ขออภัยค่ะ ขออภัยนะคะ แป๊บหนึ่งอ่ะ เราชื่อต้องสอนนับก่อนแล้วค่อยมาทำสิเนาะเราชื่อก็ลืมเลยอ่ะ เราชื่อสอนนับก่อนนะคะ นักเรียนสอนนับก่อนอ่ะอันนี้ เราชื่อจะ พูดแล้วก็นักเรียนพูดตามเราชื่อนะคะ อันนั้นยังอย่าเพิ่งทำนะ ดูอันนี้ก่อนนะคะ อ่ะเราชื่ออ่านให้ฟัง อีเออซาน อ่านตามค่ะ อีเออซานซานเอออี อีเออซานซื่ออู่ลิ่วชี อ่ะบรรทัดแรกผ่านไป ฉืออู่ลิ่ว อ่านตามด้วยนะ ฉืออู่ชี ฉือปา ฉือจิ๋ว เออฉืออี เอออู่ลิ่ว เอออู่ชี เออปา เออจิ๋ว ซานฉืออี ซานอู่ลิ่ว ซานอู่ชี ซานปา ซานจิว ซื่อฉืออี ซื่ออู่ลิ่ว ซื่ออู่ชี ซื่อปา ซื่อจิว อู่ฉืออี อู่อู่ลิ่ว อู่อู่ชี อู่ปา อู่จิว ลิ่วฉืออี ลิ่วอู่ลิ่ว ลิ่วอู่ชี ลิ่วปา ลิ่วจิว ชีฉืออี ชีอู่ลิ่ว ชีอู่ชี ชีปา ชีจิว ปาฉืออี ปาอู่ลิ่ว ปาอู่ชี ปาปา ปาจิว จิวฉืออี จิวอู่ลิ่ว จิวอู่ชี จิวปา จิวจิว อีปายอีอ่าโอเคครบแล้วนะคะครบแล้ว จากนั้นมาเราเปิดมาหน้าสิบแปดด้านล่างนะคะหน้าสิบแปดด้านล่างอ่าเราชื่อขออนุญาตขึ้น PowerPoint ของเราชื่อนะคะโอเคเนาะอ่าเด็กๆก็จะพบกับหน้าตาของเอ่อหนังในหนังสือหน้าที่สิบแปดจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะอ่าเด็กๆดูนะคะเขาบอกว่าเติมตัวเลขที่หายไปลงในช่องว่างแล้วฝึกอ่านออกเสียงนะคะ เด็กๆดูในข้อที่หนึ่งฉือจิ๋วคือเลขสิบเก้าใช่ไหมคะเราซื้อขึ้นมาให้แล้ว อ้อฉืออีคือเลขยี่สิบเอ็ด อ้อฉือซานคือยี่สิบสามเราชื่อถามว่ามันเพิ่มทีละเท่าไหร่ จากสิบเก้ามายี่สิบเอ็ดจากยี่สิบเอ็ดมายี่สิบสามเพิ่มทีละเท่าไหร่คะสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามเพิ่มทีละ สองใช่ไหมคะเพิ่มทีละสอง ฉะนั้นเลขต่อไปคือเลขอะไรคะ ในเมื่ออันนี้มันยี่สิบสามแล้วก็สิบสามแล้วต่อไปเลขอะไร ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าใช่ไหมคะก็คือ เออฉืออู่นั่นเองยี่สิบห้าต่อมาถ้ายี่สิบห้าแล้วบวกอีกสองเป็น ยี่สิบเจ็ดเป็นอ้อฉือ ชีนะคะเออฉือชี ต่อมายี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้าเป็นเออฉือจิว ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราต้องเขียนเป็นตัวจีนใส่ ช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เออฉืออู่เขียนอย่างไรแทนแทนเออฉืออู่ก็คือตัวเออนะคะก็ตัวอู่เออฉืออู่ยี่สิบห้าเขียนแบบนี้นะคะเขียนตามเลยนะคะเขียนตามเราชื่อเลย ต่อมา ยี่สิบเจ็ด เออฉือชีอ่าเออฉือชีขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อมา เออฉือจิวเออฉือจิวคืออันนี้ เขียนตามเลยนะคะเขียนตามเลยนะคะเราใช้ให้เวลาการเขียนนะนักเรียนสามารถกด stop ได้ตลอดเวลาแล้วก็เขียนตามเราชื่อจะได้สวยๆนะคะ ต่อมา ข้อที่สอง ซานลิ่วจิวก็คือสามหกเก้าถามว่ามันเพิ่มทีละเท่าไหร่คะ จากสามไปหกจากหกไปเก้าเพิ่มขึ้นทีละ สามใช่ไหมคะดังนั้น ถัดจากเก้าเพิ่มอีกสามเป็นอะไรเก้าก็สิบสิบเอ็ดสิบสองนั่นเองอ่าสิบสองนะคะ จากสิบสองบวกอีกสามเป็นสิบห้า จากสิบห้าบวกอีกสามเป็นสิบแปดดังนั้น ก็เป็น十二ใช่ไหมคะ十二十五十八ใช่ไหมคะ十二十五十八นะคะสิบสองสิบห้าและสิบแปดเขียนตามเราชื่อเลยเขียนให้สวยงามนะคะ อ่าต่อไป ข้อที่สาม จากห้าเป็นสิบจากสิบเป็นสิบห้าเพิ่มทีละเท่าไหร่คะ ห้าเป็นสิบสิบเป็นสิบห้าเพิ่มทีละห้าใช่ไหมดังนั้นถัดจากสิบห้าก็เป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้าและสามสิบนะคะ ก็จะเป็น二十二十五三十ใช่ไหมคะ三十เป็นยี่สิบยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบอ่าเรามาอ่านพร้อมกันเขาบอกว่าแล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงเนาะ十九三十一二十三二十五二十七二十九ข้อสอง三六九十二十五十八五十十五二十二十五三十นะคะอ่าโอเคเนาะเขียนเสร็จหรือยังถ้าเขียนไม่เสร็จก็กด stop ไว้ก่อนนะคะกด stop ไว้ก่อน อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้งานที่ต้องส่งเหล่าชื่อก็มีด้วยกันอยู่สองหน้าก็คือหน้าที่สิบเจ็ดคืออันนี้ใช่ไหมคะสิบเจ็ดหน้านี้นะคะหน้านี้ อ่ะสิบเจ็ดหน้านี้วงกลมเสร็จแล้ว เขียนถูกเขียนผิดให้เราชื่อด้วยนะไม่งั้นเราชื่อไม่รู้นะคะว่าทำเองหรือว่า รอเฉลยของเราชื่อนะแล้วก็เขียนตามเส้นปะใช่ไหมคะในอันนี้จากนั้นก็เป็นตัวเลขที่เติมอันนี้หน้าสิบแปดนะคะตัวเลขที่เติมอันนี้นะคะ อ่าให้นักเรียนเขียนเสร็จแล้วก็ทำไมส่งมาที่ไลน์กลุ่ม วันนี้งานเรามีสองหน้าก็คือหน้าที่สิบเจ็ดกับสิบแปดนะคะสิบเจ็ดกับสิบแปดให้นักเรียนถ่ายรูปจากนั้น เขียนชื่อชั้นเลขที่แล้วก็ส่งมาที่อัลบั้มไลน์ของเราชื่อที่สร้างไว้ในกลุ่มนะคะ โอเคนะคะ ในวันนี้เราก็จบเนื้อหาในแบบเรียนบทที่สองเรียบร้อยนะคะ ครั้งหน้าเราชื่อจะมาสอนในเล่มแบบฝึกหัดบทที่สองนะคะ แบบฝึกหัดบทที่สอง ก็ครั้งหน้าเตรียมตัวไว้เลยนะคะ เราจะเขียนกันเยอะนิดนึง เพราะว่ามันเป็นแบบฝึกหัด ซึ่งเราคือจะสอนแล้วก็ทำไปด้วยกันเลย จะหลายหน้านิดนึงนะคะ โอเคเนาะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราชื่อก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้ อย่าลืมส่งงานเราชื่อนะคะ หน้าสิบเจ็ดกับหน้าสิบแปดถ่ายรูปเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนถูกต้องนะคะ และส่งมาที่ไลน์ของเรา อัลบั้มนะคะ ไม่ใช่ไลน์ในไม่ใช่ส่งมาในกลุ่มเลยนะ อัลบั้มที่เราสร้างไว้ในกลุ่มนะคะ โอเคนะคะสำหรับในวันนี้เราชื่อก็เอาไว้เท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้า เจอกันในแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับในวันนี้บ๊ายบาย เจเจียนค่ะ